นะครับผมเดินกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเว้นระยะห่างหน่อยเพื่อ
ชื่ออะไรกันวะ
เพื่อที่ว่าจะได้แบบใครโดนอะไรจะได้แบบหมอบทันเราได้รู้ว่าศัตรูยิงมาจากทิศทางไหนถูกต้องไหมครับ
ครับผมถูกต้อง
เฮ้ย
เขาคุย
ชื่ออะไรกันวะ
เขาคุยกับพี่ชายอ่ะพี่ชายคุยกับเขาหน่อยดิโอ้โห
ครับว่าไงครับ
วางนักเลง
ชื่ออะไรกันอ่ะ
น้ำแดงครับชื่อน้ำแดงครับมีอะไรหรือเปล่า
ชื่อไอคอนครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอคอนครับผม
ชื่อน้ำส้มครับเขาชื่อน้ำแดงผมก็อยากชื่อน้ำส้มมั่งอ่ะขอโทษทีครับพี่ชายผมชื่อติครับ
เออกูเพื่อนเล่นเหรอ
โอ้ย
โอ้ยพี่ชายก็โหโหดเกินไม่ใช่เพื่อนเล่นหรอกครับไม่ใช่เพื่อนเล่นหรอกครับ
แต่ก็เล่นได้นะครับ
ไม่ใช่เฮ้ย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 มึงเคลียร์ให้กูเลยน้ำส้มพี่ก็ใจเย็นๆดิพี่ค่อยๆคุยอันเนี่ยผมก็กระโดดข้ามอย่างเงี้ยเราก็ทำอย่างนี้กันทั้งวันกันก็ได้ครับเห็นว่าพี่
ไม่สนิทจะติดตลกไอ้สัตว์
ใช่ครับไม่ได้อยากสนิทด้วยอยู่แล้วครับ อุ้ยอุ้ยเต็มเลย What
ต้องตีนไอ้สัตว์กูต้องตีนไอ้เหี้ย
พี่ใจเย็นๆกันดิอุ้ยแทงกันเองพี่มันแทงกันเองแล้ว พี่มันแทงกันเองแล้วเพื่อนตายแล้วไปดูเพื่อนก่อนไหมปกติก็
ไม่สนิทจะติดตลกไอ้สัตว์
ปล้นอะไรวะ
ก่อนละกันเด้อ
โอ้ยที่แม่งเอาไปหมดเลยเหรอมันปล้นได้หมด
นอนมั่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีที่นอนไอ้สัตว์ ที่เนี่ยได้หมดไอ้สัตว์ ที่เนี่ยกูคุมไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้มิลเลอร์
ครับพี่
คนของมึงมาทำลายน้ากูเหรอ
ไม่รู้ว่าจำได้ว่าตาดำปากฉลามมาจำได้แค่เนี้ย
ถามคนในแก๊งดิใครอ่ะ
ผมเองนี่แหละ
เอ้ามึงรู้ไหมว่าเขาเป็นอาจารย์กูอะ
ใช่อ่ะกึ่มๆอย่างนี้เนี่ยนะ
โอ้ดูปาก
เฮ้ยระวังปากหน่อยเว้ย
ไม่ปล่อยมันเถอะเด็กมันเห้าเด็กมันเห้า
ไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็น
คือเดี๋ยวนี้คือแบบไม่อบรมคนในแก๊งบ้างเลยวะมิลเลอร์คนนั้นน่ะแล้วก็เรียกเพื่อนมาอีกสี่เท่าไหร่ไม่รู้แต่กูน่าจะประมาณ4คนยำตีนกูเละยำหมัดสลัดตีนจัดให้กูแบบ full combo
โดนอะไรบ้างครับ
โดนมีดโดนค้อนโดนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะเออนะจำได้อย่างหนึ่งคือมันน่าจะมีคนหนึ่งด้วยเพราะนะจำได้ว่าปากฉลามมันแบบก็พูดตรงๆนะก็ไม่ได้อยากว่าแต่มันโง่มันแทงมันปาดคอเพื่อนตัวเองตายไปคนหนึ่งด้วย
นะเขายังไม่ได้เป็นอะไรด้วยแค่เรียกมาถามดูเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มาแทงคืนนะครับอยากแทงคืนแม่
ไม่ ก็แค่เรียกมาถามดูเฉย